สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องกับป๊าป๊าค่ะ เราก็กำลังจะไปส่งน้องพอใจไปเรียนภาษาไทยนะคะ น้องพอใจมีเรียนภาษาไทยอาทิตย์ละหนึ่งวันค่ะ วันละหนึ่งชั่วโมง น้อยมากเลยนะคะ
ไม่น้อยเยอะมาก
น้อยมากลูก
เยอะมาก
วันละสองชั่วโมงกำลังพอดีเลยแม่ว่า
ไม่พอเลยไม่อาจจะชั่วโมงหนูก็ไม่ไหวแล้ว
อืม ค่ะ หลังจากที่ไปส่งน้องพอใจไปเรียนภาษาไทยแล้วนะคะ แม่น้องกับป๊าป๊าค่ะ เราก็จะไปนั่งดื่มกาแฟกันในเมืองนะคะ หลังจากนั้นประมาณสี่โมงค่ะ เราก็จะกลับมารับน้องพอใจ แล้วก็จะไปช้อปปิ้งต่อนะคะ ไปซื้อกับข้าว ไปซื้ออาหารมาไว้ทำกินค่ะ อาหารแบบว่าพวกเนื้อนะคะ เกลี้ยงตู้เย็นแล้วค่ะ วันนี้ตอนเที่ยงนะคะป๊าป๊าก็ได้กินมาม่าค่ะ ตอนแรกน้องก็ว่าจะทำลาบหมูนะคะ พอดีว่ามีหมูสับอยู่นะคะป๊าป๊าบอกว่าไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ทำตอนเย็น เดี๋ยวฉันกินมาม่า เพราะว่าวันนี้ฉันอยากกินอะไรร้อนๆแบบอยากกินเหมือนต้มยำอะไรอย่างเงี้ยนะคะป๊าป๊าเขาก็เลยแบบว่าต้มมาม่ากินค่ะ <laughs> ก็ดีนะคะ ที่เขากินมาม่ากับเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าวันนั้นไปไปร้านเอเชียค่ะป๊าป๊าก็ซื้อมาม่ามาแบบเป็นคัพนะคะ มา มาหนึ่ง มาหนึ่งถ้วย <laughs> น้องกับน้องพอใจค่ะ เราก็ซื้อแบบเป็นห่อป๊าป๊าว่าฉันไม่รู้ว่ารสนี้มันอร่อยไหม แต่เขาบอกว่าต้มยำป๊าป๊าก็เลยลองลองซื้อมาชิมดูนะคะป๊าป๊าบอกว่าอร่อยค่ะ วันนี้แดดดีมากเลยนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา เอ่อ องศา แต่ว่าน้องก็ยังรู้สึกหนาวค่ะ ใส่เสื้อแขนยาวไปด้วยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าร้านกาแฟที่เราจะไปนั่งดื่มอะค่ะ ว่าข้างในเขาจะมีที่นั่งว่างไหม ถ้าที่นั่งไม่ว่างเราก็จะได้นั่งข้างนอก แต่ถ้าเกิดได้นั่งข้างนอกมันก็จะหนาวไงคะป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอเตรียมเสื้อแขนยาวไปด้วยนะอะไรเงี้ย <chuckles> น้องก็เลยเอาเสื้อแขนยาวมาด้วยค่ะ เอาแบบให้ตัวเองอุ่นเลยนะคะ
เริ่มจะเวอร์ละมันไม่หนาว
<chuckles> อ้าว ก็แม่กับน้องพอใจไม่เหมือนกันไงลูก แต่ก่อนแม่ก็ไม่ค่อยหนาวตั้งแต่มีหนูอะ ตั้งแต่คลอดลูกมาก็หนาวผิดปกติ แล้วพอเราผู้หญิงอายุเยอะใช่ไหมคะ
อือฮึ
เหมือนฮอร์โมนมันเปลี่ยนอะ เหมือนวัยทองอะไรเงี้ย เราก็จะหนาวผิดปกติ หนาวมากอะนะคะ
โอ๊ะมันจะหัก
มันจะหัก <chuckles>
โอ๊ะ
กินอะไรอะคะ
ลูกอม
<chuckles> เอาลูกอม เอาเมื่อกี้ยังเห็นกินไอศกรีมอยู่เลย
กินหมดแล้ว
<chuckles> จากบ้านไปโรงเรียนที่น้องเรียน เอ่อ ที่น้องพอใจเรียนภาษาไทยค่ะ ก็ไม่ไกลค่ะ หนึ่งป้ายรถเมล์ แต่ว่าถ้าเกิดเราเดินไปก็ ก็ยังถือว่าไกลอยู่ ถ้าเกิดนั่งรถเมล์ก็แบบว่า ถ้าภาษาบ้าน เอ่อ บ้านนอกนะคะ ภาษาอีสานคือว่าพอกระเทินนะคะ <laughs> วันนี้ป๊าป๊าทำงานที่บ้าน ป๊าป๊าก็เลยมาส่งนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าเขาแบบว่าเขาเลือก เลือกทำงานได้ที่บ้านแบบสามวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป๊าป๊าเขาก็เลือกวันที่แบบว่าน้องพอใจไปเรียนภาษาไทยอะนะคะ ก็คือวันพฤหัส
แล้วก็วันที่หนูมียิม
<laughs>
ก็คือวันอังคารค่ะ
อือหือ แต่ว่าพรุ่งนี้ป๊าป๊าเข้าออฟฟิศนะ
ต้องเดินอีกแล้ว
วันนี้ป๊าป๊าปั่นจักรยานไปส่งไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม พากันปั่นจักรยานใช่ไหม
ใช่วันพรุ่งนี้เราปั่นจักรยาน
ถ้าอากาศดีอะค่ะ ป๊าป๊าเขาจะชอบปั่นจักรยานไปส่งน้องพอใจนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ plan จะปั่นจักรยานไปส่งลูกสาวนะคะ แต่ลูกสาวบอกว่าปวดหัวเข่า ก็เลยแบบว่าไม่ได้ปั่นไปก็เลยขับรถไปส่งกันค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาถึงที่โรงเรียนแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็คือโรงเรียนที่น้องพอใจมาเรียนภาษาไทยนะคะ ชื่อโรงเรียนทกกระบอยค่ะ We can park here.
Oh, uh, half, half.
ฮับฮับ
See here?
<laughs> ป๊าป๊าบอกว่าฮับฮับครึ่งครึ่งมาสันค่ะ
After.
<laughs> ดูตรงนี้ค่ะ ตรงเสาที่จอดรถค่ะ <laughs> มันอยู่ครึ่งหนึ่งของของกระจกพอดีนะคะ ป๊าป๊าตลกอ่ะ ไปลูกไปลง
ก็เด้อ
ดูค่ะป๊าป๊าบอกว่าเราต้องรีบไปนะคะ
ก่อนที่จะได้
Sorry?
ก่อนที่จะได้แบบว่า ไม่ไม่ไม่อยากได้นะคะต้องจ่ายเงิน นึกขึ้นในปักเนี้ยแหละ
อ่ะก็โอเคอยู่นะ ไม่หนาวเท่าไหร่นะ
หนูบอกแล้ว
เออ ไม่หนาวอ่ะ หรือว่าแม่ใส่เสื้อแขนยาวก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่หนาวค่ะทุกคนสงสัยน้องต้องได้ถอดเสื้อแขนยาวแล้วนะคะ
หนูบอกแล้วยอดคนสิประมาณ อันละคนละ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ แม่น้องกับป๊าป๊าค่ะ เราก็ไปส่งน้องพอใจที่ห้องเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้น้องกับป๊าป๊าค่ะ เราก็กำลังจะไปนั่งดื่มกาแฟในเมืองค่ะ ตอนที่เดินออกจากห้องเรียนภาษาไทยน้องพอใจนะคะ เดินออกมาได้ได้ประมาณสองห้องเรียนนะคะ ก็เจอเด็กเวียดนามค่ะทุกคน เด็กเขาก็ถามน้องนะคะ เขาก็ทักทาย แล้วทีนี้เขาก็เลยถามว่า เออแบบ คุณคนจีนใช่ไหม คุณเป็นคนจีนใช่ไหม น้องก็เลยบอกว่าไม่ใช่ ฉันเป็นคนไทย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้องก็เลยถามเขา คุณ คุณเป็นคนจีนหรือว่าคนไทย เขาก็เลยบอกว่า ฉันเป็นคนเวียดนาม น่ารักมากเลยค่ะ น้องเจอ น้องเจอประมาณเนี่ยค่ะ คนประ ประมาณคนที่สี่ที่แบบว่าคนเด็กเวียดนามที่แบบว่านิสัยดีมากค่ะ เวลาเขาเห็นเราเขาจะมาทัก เขาคงจะคิดว่าเราแบบเป็นคนเอเชียเหมือนกันกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเด็ก เด็กคนนี้นะคะ เขาก็เลยบอกว่าไอ้ฉันชอบอาหารไทย ไทยมอดอะ ก็คืออาหารไทยอะอร่อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยว่าเออขอบคุณ ฉันก็ชอบอาหารเวียดนามนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ตอบเขาไป เขาก็ยิ้มนะคะ ก็เหมือน เหมือนเขาอยากจะคุยค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่มีเวลานะคะ <chuckles> ต้องทำเวลาค่ะ เพราะว่าน้องพอใจเลิกเรียนสี่โมงอะนะคะ ตอนแรกใส่เสื้อแขนยาวมานะคะ ต้องถอดค่ะ เพราะว่าแดด แดดดีมากเลยค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม สำหรับน้องก็ยังหนาวนะคะ ถ้าเกิดแบบว่ามีลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ลมไม่มีค่ะทุกคน ถือว่า ถือว่าโอเคเลยค่ะ ถือว่าอากาศดีค่ะ <chuckles> พอขึ้นรถมานะคะ ป๊าป๊าบอกว่า เธอไม่ร้อนเหรอ ไม่ถอดเสื้อแขนยาวออกอะไรอย่างงี้นะคะ <chuckles> น้องก็เลยถอดออกนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเมืองแล้วค่ะ ร้านที่เราจะไปนั่งดื่มนะคะ ก็อยู่ใจกลางเมืองค่ะ ตรงด้านหน้านะคะ เขาก็เรียกว่าแชนันค่ะ ก็คือป้อมปราการนะคะ เป็นไฮไลท์ของเมืองเฮลซิงบอยเลยนะคะ แล้วก็ตึกตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่น้องมาที่นี่ครั้งแรกนะคะ น้องก็ตื่นตาตื่นใจกับตึกตรงนี้มากเลยค่ะทุกคนค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านกาแฟค่ะร้านกาแฟที่เราจะไปนั่งนะคะ ก็คือตรงที่มีร่มสีขาวๆเนี่ยค่ะ นี่ก็คือที่นั่งข้างนอกนะคะ แต่ว่าเราจะหาที่นั่งข้างในค่ะทุกคน ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านกาแฟแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ น้องกับป๊าป๊านะคะ เราก็กำลังยืนรอคิวเพื่อที่ว่าจะสั่งกาแฟแล้วก็สั่งเค้กนะคะ เสียดายมากๆเลยค่ะ จริงๆน้องอัดแล้วก็พูดพากย์เสียงไปด้วยนะคะ แต่ว่าไมค์มันไม่เข้าค่ะ ก็เลยต้องมาทำเสียงพากย์ใหม่นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาขนมพวกเค้กที่ทางร้านนะคะ เขาทำค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนบรรยากาศน่านั่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟร้านแรกค่ะ ที่น้องได้มานั่งดื่มนะคะ ในเมืองเฮลซิงบอยค่ะ ตอนที่น้องมาที่ประเทศสวีเดนครั้งแรกนะคะ ร้านนี้เป็นร้านแรกค่ะ ที่ที่น้องกับป๊าป๊ามานั่งดื่มนะคะ พอน้องพอใจมาเราก็มาอีกครั้งค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่ชอบมาบ่อยที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าขนมเขามันอร่อยนะคะ แต่ว่ามามาครั้งนี้ค่ะ รู้สึกเหมือนเขาจะจัดตกแต่งร้านใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนเจ้าของใหม่หรือเปล่าเนาะค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ดื่มกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ น้องก็จะพาไปเดินดูนะคะว่าตรงนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เห็นเห็นที่เป็นกล่องเล็กๆไหมคะ <laughs> เหมือนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยค่ะ ก็คือแบบว่า ก็คือก็จะมีนักการเมืองนะคะ ที่จะลงสมัครเลือกตั้งอะค่ะ ก็คือแบบว่าเขาก็จะมาหาเสียงนะคะ พูดง่ายๆเหมือนบ้านเราอะค่ะ คือมาหาเสียงค่ะ คือแต่ละพรรคแต่ละพรรคนะคะ เขาก็จะมีแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มของเขาอะค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะป๊าป๊าเขาก็เปิดฟังนโยบายของแต่ละพรรคนะคะ ว่าแต่ละพรรคเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะบางทีเนาะเราแบบว่าเราก็รู้อยู่แหละว่าหนึ่งเสียงมันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าเขาก็เลยบอกว่าเขาอยากรู้นโยบายของแต่ละพรรคนะคะ ว่าเขามีนโยบายยังไง เพราะว่าหนึ่งเสียงโหวตของเขานะคะ คือมันสำคัญต่อประเทศชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็คือก็จะมีแต่แต่ละพรรคนะคะ แต่ละก็จะมีรูปเขาอยู่เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาหาเสียงนะคะ ก็คือเหมือนประเทศไทยเราละค่ะ
And you see all the different parties, they have like posters. I think you have same same in Thailand, they put posters everywhere.
อ่าฮะยค่ะ และนี่ก็คือรูปโปสเตอร์นะคะ ของผู้หาเสียงค่ะ ผู้ลงสมัครเลือกตั้งของแต่ละพรรคนะคะ ก็เป็นเหมือนประเทศไทยเราเลยค่ะทุกคน ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปรับน้องพอใจค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับทุกกำลังใจทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เขียนเข้ามาพูดคุย หรือว่าให้กำลังใจหรือว่าติชมค่ะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Bye bye.